ทีนี้มาติดตามความคืบหน้านะครับในเรื่องของประเด็นมติแยกดินแดนของกลุ่มขบวนนักศึกษาแห่งชาตินะครับโดยทางแม่ทัพภาคที่สี่ได้เผยกรณีขบวนนักศึกษาแห่งชาติขณะนี้นะครับมีการรวบรวมข้อมูลหลักฐานได้มากพอสมควรแล้วคาดว่าต้องมีผู้ที่เชื่อมโยงชักใยอยู่เบื้องหลังครับ ตามที่ได้มีการเปิดเปิดตัวขบวนนักศึกษาแห่งชาติโดยภายในงานได้มีการจัดพิมพ์บัตรเพื่อลงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชออกจากประเทศไทยได้อย่างถูกกฎหมายเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งหลังจากมีเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับจนเป็นที่สนใจของประชาชนอย่างกว้างขวางรวมทั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเร่งประชุมหารือแนวทางดำเนินการต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับสื่อมวลชนในประเด็นดังกล่าวนะครับว่าขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงไม่ได้นิ่งนอนใจและได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆได้มากพอสมควรซึ่งการดำเนินการนั้นครับทางกรมกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการดำเนินการกับกลุ่มบุคคลหรือทีมงานต่างๆที่อยู่เบื้องหลังได้เพราะการที่นักศึกษาออกมาพูดนั้นคาดว่าต้องมีผู้ที่เชื่อมโยงชักใยอยู่เบื้องหลังซึ่งเยาวชนอาจจะหลงผิดไปบ้างทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นในการรวบรวมข้อมูลต้องใช้ระยะเวลาเพื่อให้เกิดความรัดกุมรอบคอบเพราะประชาชนคนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนจับตาดูอยู่นะครับหากมีการสัมมนาต้องการจะแบ่งแยกทุกภาคของประเทศไทยคงเป็นไปไม่ได้สำหรับกรณีการสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ขณะนี้กำลังดำเนินการให้ครอบคลุมอย่างเร่งด่วนครับ
ส่วนสถานการณ์การก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ห้วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาที่กระทำต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์กรณีเหตุยิงประชาชนก็ได้มีการลงพื้นที่พร้อมสอบถามถึงเหตุที่เกิดขึ้นเพื่อหาสาเหตุและรีบดำเนินการแก้ไขพร้อมเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ให้เพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็บอกทุกครั้งว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ และจะทำแล้วจะต้องทำให้เกิดความมั่นใจว่าเราจะดำเนินคดีดำเนินการกับกลุ่ม บุคคลหรือกลุ่ม ทีมงานต่างๆได้ เพราะว่าการที่ออกมานักศึกษาออกมาพูดนั้น ผมมั่นใจว่านักศึกษาน่าจะ มีผู้เชื่อมโยงมือผู้ชักใยอยู่ข้างเบื้องหลัง นะครับ เราก็สงสารเยาวชนนะครับว่าอาจจะโดนหลงผิดไปบ้าง หรืออาจจะโดนชักจูงชักใจต่างๆมานะครับทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลให้มากและต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนั้นต้องต้องต้องขอเวลานิดนึงนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่นักศึกษาต้องมีมากกว่านั้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรก็ตามที่มีความเชื่อมโยง หลักฐานถึงไหน ทางเจ้าที่ตำรวจของเราในเรื่องของความมั่นคงก็จะดำเนินการให้ถึงถึงจุดจุดนั้นให้ได้ครับอีกอันหนึ่งที่ผมจะเน้นย้ำก็คือ สร้างความรับรู้สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชน เยาวชน ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ว่าเรื่องนี้ การที่นำมาสัมมนาเสวนาต่างๆนั้น นะครับถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับอาจจะเข้ามาตราใดก็ตามอยู่ที่ทีมงานของกฎหมายของเราจะดำเนินการ นะครับซึ่งผมว่าใครคิดจะทำต้องคิดนะครับก็ยกตัวอย่างเห็นไหมครับ ตอนนี้น้องน้องนักศึกษาเหมือนโดนลอยแพ คนที่ชักใยคนที่มาร่วมสัมมนากันในวันนั้นต่าง ออกหมดแล้ว นะครับฝากน้องๆนะครับ อย่าทำนะครับ เรื่องการแบ่งแยกดินแดนนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ นะครับแต่ความเห็นต่างมีครับเรามาคุยกันดีกว่านะครับความเห็นต่างต่างๆเห็นเรื่องนี้เรื่องนี้แต่ก็อยู่ในกรอบของกฎหมายก็เพียงพอครับ